วันนี้MamLadaจะทำสลัดผลไม้ง่ายๆนะคะ ใช้ Apple นะคะ แล้วก็มี celery นะคะ ถ้าไม่มี celery ก็ใช้ขึ้นช่ายไทยได้นะคะ อันนี้จะให้กลิ่นหอม แล้วก็มี องุ่นนะคะองุ่นขนาดเล็กนะคะ แล้วก็มี ลูกเกดนะคะ ส่วนตัวน้ำสลัดนะคะ ก็ง่ายมากนะคะ เราใช้ มัสตาร์ดฝรั่งนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นมายองเนสนะคะ และนี้เป็นครีมสลัดหาซื้อได้ทั่วไปนะคะ เอาทั้ง3สิ่งนี้ผสมกันนะคะ ก็จะกลายเป็นน้ำสลัดผลไม้ที่อร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแหม่มลดาจะทำให้ดูนะคะ หั่นเป็น ชิ้นขนาดนี้นะคะ พอคำนะคะ ไม่โตเกินไป ค่ะ เราจะทำ สลัดผลไม้กันนะคะ สลัด Apple นะคะ Apple หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นสลัดลี่จะใช้ขึ้นช่ายไทยก็ได้เหมือนกันนะคะ สองอย่างแล้วเราก็ใส่ อันนี้เป็นสลัดที่ง่ายที่สุดนะคะ ใส่องุ่นลงไป แนะนำว่าให้ใช้องุ่นที่เป็นผลเล็กนะคะ ถ้าโตเกินไปเนี่ยจะต้องหั่นครึ่งนะคะ พอดีมีองุ่นผลเล็กอยู่ นะคะ เราก็ใช้เฉพาะผลเล็กนะคะ ทีนี้ในส่วนของ นะคะ อันนี้มัสตาร์ดฝรั่ง นะคะ เราก็ใส่มัสตาร์ดฝรั่งลงไป นะคะ แล้วก็ตามด้วย มายองเนสนะคะ มัสตาร์ดฝรั่งก็MamLadaชอบรสชาติที่ ค่อนข้างจะเข้มข้นนะคะ ก็จะใส่1ช้อนโต๊ะ อย่างละ1ช้อนโต๊ะหมดเลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบ ให้มีน้ำสลัดเยอะๆก็ ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ เราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เคล็ดลับความอร่อยของสลัดผลไม้สลัด Apple นี้นะคะ ก็คือว่าเราจะต้องทำล่วงหน้าก่อนที่เราจะรับประทานนะคะ ทำไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ สัก 2-3 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้น้ำสลัดเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อของผลไม้นะคะ โดยเฉพาะในเนื้อของ Apple นะคะ เวลาทานก็จะอร่อยมากขึ้นนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ เวลาจะรับประทานก็เอาออกมาเสิร์ฟนะคะ วันนี้MamLadaมีเมนูง่ายๆนะคะ ก็จะเป็น ไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดทานกับสลัด Apple นะคะ ก็ไม่หนักเกินไปนะคะ นี่ค่ะเราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวปิดฝาแล้วก็จะเอาเก็บใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ อีก 2-3 ชั่วโมงออกมาทานนะคะ ค่ะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ เราอาจจะอันนี้ล้างแล้วนะคะ อาจจะประดับด้วย ใบของสลาลี่ บางคนไม่ชอบทานใบก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่MamLadaชอบ ทานใบของสลาลี่หรือว่าใบของขึ้นช่ายนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ สลัด Apple ง่ายๆมากเลยนะคะ